ออได้ยินแล้วบัดได้ยินแล้ว
จ้า จ้าจ้าปู่อย่าเปิดลำโพงเด้อ
อ่า
อันปู่นั่งเฮ็ดเอาไหมบ่ค่ะ
พอพอมือเพื่อนมันฝันดีอยู่นะฝันว่าได้ไปกินเขาอยู่เทิงฟ้าจังซี่นะ
โอ้โหไปกินข้าวอยู่ไสก่อนค่ะ
ไปกินเขาอยู่ไปกินเขาอยู่เทิงสูงๆผู้ใดเฮือนหลังสูงๆว่าซั่นว่า
โอ้ทั้งฟ้าทั้งหลังคาเฮียน
โอ้ยมันจากหลังคาเฮือนแล้วย่างบันไดขึ้นไปเนาะมันสูงเลย
ปาดไปกินอยู่สูงแท้นี่
อ่าไปกินอยู่สูง นี่อัดคลิปแล้วบ่เนี่ย
จ้า
เออห่วยว่าทางอันเร็วแต่ ก็ต้องสิเบิ่งก็ต้องสิเบิ่งขั้นบ่ล่ะ
<laughs> ย่านพาดซอสเด็ดฟ้าวอัดเดอปู ว่า
เออ
ว่าสิลงด่วนๆนี่ล่ะ
เออเอาคันด่วนๆก็ไอ้คันจะไอ้ สามเก้าแปดเด้อสามเก้าแปด
มันโตไหมมันบ่ปู
แมนแมนเอาสามเก้าแปด ตัวเดียวเลยทุ่นทุ่นบอกเขาเจ้าโลด
ปูเขมร
เออบอก ไปสามเก้าแปดตัวเดียวสามตัวนั่น เออ
สามเก้าแปด
สองตัวนั่น สองตัวเออสองตัวล่างนั่นสองตัวล่างที่จะเป็นล่างขึ้นบนบนทางดอกเอาจะพี่หน้าเอา
จ้า
ชื่อชิปแกนชิปคูโลเด้อกับสองสาม
ศูนย์กับสองสาม
เออเออ
ปูได้มาแต่ไสจ้าเฮ็ดขันน้ำมนต์ไหมบ่จ้า
เออฝันฝันฝัน
อ
ฝันืที่กันกับไอ้พวกไอ้ที่ว่า
ม
ศูนย์ศูนย์นั่นแหละก็บอกไอ้หนึ่งเจ็ดเก้านะฝัน ฝันว่าได้ไปสันเขาฝันว่าได้ไปสันเขา
จ้า
ฝันว่าได้สันเขาเลขมันเขาบ่ว่านี่แหละ
อื
อ่า
ม ตัวใดก็ปูสามเก้าแปดนี่บ่
เออสามเก้าแปดละโยมสามเก้าแปดละ
เลขล่างล่ะค่ะ
เอาสิบคูโลนั่นละสิบคูโลกับสองสาม
อืมอันอันนี้ได้เฮ็ดน้ำตาเทียนบ่ปูนี่
บ่บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ด
เป็นเลขฝันเนาะค่ะเนาะ
เออเออนั่นฝันนั่นฝันเด้อฝันบอกว่าเพิ่นว่าเป็นเลขฝัน
มือเลขออกโทนโทนเลยเนาะปู
เออมีตัวเดียวมีตัวเดียวออกได้อย่างคือตัวเดียวฝันฝันแบบนั้นละฝันว่าสามเก้าแปดนั่นนะ
<laughs> ฝัน ฝันว่าเขามาเขียนบอกบ่ค่ะ
แมนแมนแมนเดี๋ยวจะถามว่าหาตู้สีแดงนี่ตู้สีแดงก็ไปโลดคันสีแดงมันสิเกินโพด
อืม
นั่นแหละ
บัดนี้อันหมู่เขามาเลี้ยงผลไม้นี่ได้คนละโตกันบ่ปู
ปลาตัวเดียวกันนี่โยมครั้งเขาเจ้ามันบ่ได้เก้าแปดสามเห็นบ่
ค่ะ
เออเขาเจ้าได้เก้าแปดสามบานนี้อันเลขเพิ่นไปจุดธูปอันน่ะเลขเพิ่นไปจุดธูปอันน่ะมันได้แปดเก้าหนึ่ง เห็นบ่
ค่ะ
แปดเก้าหนึ่งแต่ว่าทั้งไหนมักพี่ดิมักแปดมักเก้าแปดนี่กูมักเก้าแปด มักสามเก้าแปดมักสามเก้าแปดสามตัว
อืม ค่ะ
เออ
หนูก็มักอยู่เก้าแปด
มักสาม ฮะ
หนูก็มักเก้าแปดอยู่
เออเออนี่นแหละมักกับพากันอันนี้มึง อยากเรียนอยากพากันไปยอมยอมไปที่ที่มึงโอ้ยคนโทรมาหลายเด้บ้านนี่ ลงไปอยู่บ้านนี่ตั้งเขาที่จะโทรมาโยมมึง
อืม <laughs>
มันคิดผิดที่คิดนี่เสียดี
เขา เขาจำปู่ได้
เออมันคิดผิดนี่คิดถูกเสียดี เอาเบอร์โทรลง
เออเขาก็สิไปหาปู่เนาะ
เอออืมผู้นั้นมาจากสงขลาก็มีบ้านโทรมาขอนแก่นก็มีกรุงเทพก็มีหมดหลายสารทิศแต่บัด
ปาด
อืม
ปู่ให้ตัวใดเขาไปบัดนี้
ตัวเดียวกันน่ะโยมสามเก้าแปดตัวเดียวกันนั่นแหละกับสิบคูโลกับสองสามนั่นน่ะ
อืมคนที่โทรไปสิได้ตัวนี้สุคน
ทุกคนผู้ใดโทรมาจะได้ตัวนี้ทุกคน
อืมสิได้คือกันเบิด
เออเพราะว่าที่อาศัยว่าเอาเลขฝันเลขนิมิตเอานะเพราะมันเป็นเลขนิมิตเพราะว่านิมิตน้ำไหนมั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 นสูงย่ำนั่นนะ
ค่ะ คือปู่กำลังสร้างวัดพอดีเนาะ
แม่นกำลังสร้างวัดคือกันกำลังสร้างวัดอันบ่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกย่ำนั่นสิสิถ่ายรูปศาลาไปให้เบิ่งดอก
จ้าจ้าขาดงบหลายบ่ปู่
ศาลา ฮะ
ขาดงบหลายบ่ค่ะ
ผู้หลายอยู่ดิโยมตั้งแต่เนี่ยเขาใช้ยิบประสานความเบิดเนาะยิบประสานเนี่ยก้อนละสิบเอ็ดบาทสิบห้าบาท
ค่ะ
อ่า ซึ่งสร้างกุฏิไม่อีกเดี๋ยวอีกส่งรูปกุฏิไปให้เบิ่งครับรูปศาลาเด้อ
จ้า ไผถือกระซอยสร้างเนาะปู่เนาะ
เออนั่นล่ะ เออเออเออห่วยว่ามันบ่เหลือแล้วล่ะโยมเอ้ยบ่เหลือแล้วล่ะงวดนี่เพราะว่ามันซากออกเด้
ฝันดีค่ะ
อ่า เออฝันดีโยมฝันดีฝันดีอยู่อันนี้ก็คือเชื่อส่วนบุคคลเนาะคันว่าเฮาฝันได้คันผู้ฝันบ่ซื้อบ่ได้เนาะ
โอ้ยมันเป็นหยังบุปู่
ก็ซื้อบ่ได้แต่บอกเขาเจ้าไป
แม่น
บอกเขาเจ้าไปอันก็ซื้อบ่ได้ซื้อบอกเขาเจ้าไปบอกแต่ละงวดบ่ได้ซื้อนำเพิ่นนี่
จ้า จ้า
บ่ได้ซื้อนำเขาเจ้าจักเที่ยอันนี้ก็จังว่าเขาค่าเป็นจังบุญจังคุณเฮาเนาะ
ค่ะ
อ่าค่าเป็นจังคุณศีลคุณธรรมให้พากัน ทางมีดีได้กันทุกคนให้ดังครับช่องเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ย
สาธุ ให้ปังปัง
ทางมีดีได้พุทธีพุทธีกันสักวันเหลือก็เสียว
ค่ะ
สามเก้าแปดนั่นแหละ
กัน โอ้ยให้มันออกเก้าแปดเนาะปู่เนาะเบิกทรัพย์ดึงลอตเตอรี่ไว้แต่พุ่นล่ะ แต่โดนแล้ว
เออเออ
มากแห้งหลาย
เออเออสามเก้าแปดนั่นแหละว่ามันว่ามันตัวนั้นเหรอลูก
สิได้เงินนำกันสามเก้าแปด
แมนแมนถ้าได้ใจฮอดบ่อยากให้กลับคุณนี่โยม
อืม
กลับรับงบหน่อยงบหลายก็พิจารณากันเอาบอก
ค่ะ
พิจารณากันเอา อ่า ถึงทวนนี่ล่ะ ส่วนมากมันก็จะเป็นมือเลขออก
อัน หนึ่งศูนย์นี่
แม่นบ่แม่นเขาก็ใส่พิจารณาเบิ่ง
หนึ่งศูนย์นี่มาจังไดก็ปู่
ฮะ
หนึ่งศูนย์นี่ฝันอีกบ่
อันนึง บ่ไอ้หนึ่งหนึ่งศูนย์นี่มันเป็นขันน้ำมนต์มาเฮ็ดอยู่วัดเขาจะมารดน้ำเมื่อวานนี่ชี้กับผู้มันขึ้นตัวเดียวกันมันเป็นเลขหนึ่งไทยกับเลขศูนย์
อื
อ่า
ม
มันเป็นเลขหนึ่งไทยตัวหนึ่งเป็นเลขหนึ่งไทยตัวหนึ่งเป็นเลขหกนะเลขตัวขันน้ำมนต์ที่เขาเจ้ามาเมื่อวานนี่
ค่ะ จ้า
อ่า วันนี้เลขตัวหนึ่งศูนย์นี่หนึ่งศูนย์นี่ไปสวดโคกลิ้นฟ้าอยู่อัน อยู่บ้านดุงเขาเจ้ามาหาไปสวดโคกลิ้นฟ้าอยู่บ้านดุง
อืม
มันก็เลยได้ศูนย์อ่า
ก็เลยได้หนึ่งศูนย์
แมนดูโคกลิ้นฟ้ามันก็ได้หนึ่งศูนย์คือกัน
อืม
เอาเบิ้งคามันคามันแมน
เม็ดเดียวโทนโทนสามเก้าแปดเนาะ
แมนสามเก้าแปดกับสิบโคโลละอันตัวนี้กับสองสามกันไว้แต่ว่าไปเน้นสิบครับเป็นสามเก้าแปด
จ้า ค่ะ
เออเน้นสามเก้าแปดเด้อ
ค่ะสาธุโค้งสุดท้ายแล้วเนาะปู่เนาะ
สามเก้า แมนแมนเมื่อเท่านั้นคุยแรงกัน อ่าตอนเช้าเฮฮาบ่ายมารับตามตัวเฮาแม่
สาธุแม่นอยู่ดอกโอ้ยให้รับทรัพย์ในมื้อแลงก็ได้ ให้แต่เขากินเจ้าของเขากินเขาแน่เนาะปู่
อ่า เออ
<laughs> สาธุ
อืมอืม
อ่า เอาขอบคุณปู่ค่ะ
เอาเอาตั้งแต่นั้นใต้
เดี๋ยว เดี๋ยวสิลงให้ด่วน
ใต้คิดไป อ่าจะเลื่อนรุงเรื่องเด้อพากันดังยกช่วงคิดฮอดจะจังค่อยมา
ๆจ้า
อ่า เอามัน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 รวยรวยรวยจริงๆปังปังมากระทังหลั่งไหลเข้ามาเทมาใส่กระเป๋าทุกคนเด้อ
สาธุ
สา
โค้งสุดท้ายปู่เขมรถ้ำลำไย ชอบคอยตามบ่มากระพานเด้อฟันเดียว ฟันเม็ดเดียวแขนแขนค่ะ สามเก้าแปดล่างหนึ่งศูนย์ แล้วก็สองสามนะคะสำหรับ เลขรับปู่สายเขมรโทรหาทางช่องมือเลขออกถ่ายคักถ่ายแน่เนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ก็จะลงให้ด่วนๆชอบจังตามแนวทางมีเข้ามีหลุด เพราะฉะนั้นให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ